หิวข้าวค่ะทุกคนมาต้มยำไก่กินกันนะคะย่าก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะกับมะขามเปียกนะคะ หิวมากตาลายแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้กับหอมแดงนะคะ ใบมะกรูดไม่มีนะคะ <coughs> ไม่ต้องใส่นะคะอะไรไม่มีไม่ต้องใส่ ใส่ไก่ลงไปนะคะ <coughs> หิวข้าวมากเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปสักพักนึงก่อนนะคะ ให้มันเดือดดีแล้วนะคะย่าถึงจะใส่ตับไก่ลงไปนะคะทุกคน อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ ใครไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ความเปรี้ยวจะได้มาจากมะขามเปียกนะคะทุกคน วันนี้ย่าก็ ต้มยำแบบบ้านๆเลยนะคะมะนาวมะเนาวไม่ใส่ค่ะทุกคน ใครไม่อร่อยเราอร่อยนะคะ อย่าซื้อไก่มาจากแมคโครนะคะ119 บาท เมื่อเช้านี้ก็ทอดให้หมวยไปกิน ระหว่างขายนมเนาะกับเพื่อนๆแล้วก็มาต้มยำนี่หน่อยนึงก็ยังเหลืออีกนะคะ แล้วก็นี่ตับไก่ ย่าก็จะชอบกินต้มยำตับไก่นะคะแต่ก็ใส่ เนื้อไก่ลงไปหน่อยเพื่อที่จะให้มัน มีรสหวานของเนื้อไก่เนาะ วันนี้ จะเรียกว่าต้มยำตับไก่ก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามีไก่อยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะ ย่าเน้นตับไก่นะคะทุกคน <coughs> วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะพาเด็กๆตะเวนกัน แต่ก็ได้ตามเป้าหมายค่ะ วันนี้เด็กๆยิ้มกันมากมายค่ะ เห็นรอยยิ้มแล้วก็ รู้สึกดีใจแทนเด็กๆด้วยนะคะ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี โอนเงินมาให้300 บาทนะคะ ให้เด็กคนละ100นะคะ เป็น มาลัยน้ำใจ ให้เด็กขยันทั้ง3คนนะคะ แปลกจังเลย ก็ไปกัน4คนนะให้3คนนะไม่ได้นะผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย ใจร้ายจังเลย หิวข้าวมากค่ะทุกคน ขอทำกับข้าวกินก่อนนะคะ อันที่จริงย่ามาพากทีหลังนะคะเนี่ย พอโทรศัพท์ใช้เนาะ ใช้ดู ลุงแขกกับ คุณประสงค์อยู่นะคะ ก็เลย เพิ่งจะมาทำคลิปนะคะทุกคน หลังจากทั้งสองท่านได้ลงไลฟ์ไปแล้วนะคะ นี่หน้าตาต้มยำไก่ของย่าก็ประมาณนี้เลยค่ะ มันเริ่มโมโหแล้วนะคะ เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะทุกคน ย่าใส่เกลือไปไม่มากนะคะ มันก็เลยไม่เค็มนะคะ ย่าก็เลยมาเติมน้ำปลานะคะ ส่วนความเปรี้ยวนะเปรี้ยวมาก ย่าต้องรีบตักเอามะขามออกนะคะ ทุกคนเนี่ย เอา มันเปรี้ยวค่ะ เลยต้องตัก เดี๋ยวตักเอามะขามออกนะคะ
มะขามนี่เปรี้ยวสดิ้ง
ถึงว่าทำไมมะขามเขาแพงแท้ มะขามกิโลละ120ทุกคน แต่มันเปรี้ยวได้ใจอย่างนี้นี่เอง ก่อนใส่พริกลงไปนะคะ ย่าก็จะ ตักเอาไว้ให้หมวยก่อนนะคะ ย่าคั่วพริกหมดนี่นะคะทุกคน ย่าก็ใส่หมดนี่เลยนะคะ ต้มยำหม้อนี้นะคะ หลังจากตักให้หมวยแล้วนะคะ ย่าก็จะใส่พริกไปหมดเลยค่ะ พริกย่าจะไม่ตำนะคะ ย่าใส่ถุงแล้วก็บี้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  แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดไปเลยนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักชีลงไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มานะคะทุกคนกินข้าวกับย่าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆเลิฟ ทุกๆไลค์นะคะ สวัสดีนะคะ